อ๋อนี่คือชุดอยู่บ้านเหรอครับ
อือหือ ชุดอยู่บ้านเป็นไงกางเกงช้าง
โอ้ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่ามาเปิดบ้านหลังใหม่เลย
อ่าใช่
นี่ของสะสมมีอะไรบ้างเนี่ย Bearbrick นะ
ออกแบบบิก
มีทั้งหมดกี่ตัวในบ้านเนี่ย
20 กว่าใช่ป่ะ
20 กว่า
อ่าอย่าขโมยนะ
ฮะไม่มีหรอกไม่มี
ด้อมๆมอง
ไม่มีคุณปุ้มครับรองเท้าคุณกี่คู่ครับเนี่ยน่าจะ20
ๆอะไรคะ
กว่าคู่
เกิน
โอเค เจอกู <laughs> เคยขายได้มากสุดกี่คันเอาเดือนหนึ่งก่อน
เดือนเดียว109 คัน
อะ
109 คัน
อย่างน้อยต้องขายได้วันละ3 คันนะ
ใช่บางวัน12 คันวันเดียวเดือนเดียว
ขายใครอ่ะ
อ้าว FC สิจ้าโถเอ้ยจัดเลยลูก
สวัสดีแฟนเพจ Lenso View ครับวันนี้นิวอยู่กันที่บ้านของตัวเองนะครับคือต้องบอกก่อนว่าทำงานมาเป็น3 ปี 4 ปีซื้อบ้านแม่งหลังละ10 กว่าล้านโคตรภูมิใจเลยไปเดี๋ยวเราพาไปดูบ้านข้างในกันหน่อยดีกว่าก่อนเข้าบ้านเราก็ต้องมีมารยาทครับก็ กดกิ่ง ไม่มีใครมาเปิดประตูบ้านก็ล้อเล่นนะครับไม่ใช่บ้านผมครับอันนี้คือบ้านของเซลล์มือหนึ่งของอึ้งง่วนไต่ครับเดี๋ยวเราพามาเจาะกันหน่อยดีกว่าว่าภายในบ้านเนี่ยเป็นไงกันบ้างนะครับโอ้ยเจ้าของบ้านเขามาไวว่ะสวัสดีครับ
สวัสดี มาทำอะไร
ถ่ายรายการเจาะบ้านตีท้ายครัว
อะไรมีด้วยเหรอรายการนี้
เอ้ยเรา EP แรกเลยเปิดแรกเลยต้องเป็น
แล้วไม่ให้เตรียมตัวเลย
ไม่ต้องอ๋อนี่คือชุดอยู่บ้านเหรอครับ
อือหือ ชุดอยู่บ้านเป็นไงกางเกงช้าง
โอ้ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่ามาเปิดบ้านหลังใหม่เลย
อ่าใช่
เฮ้ยเราแนะนำตัวกันหน่อยเดี๋ยวเผื่อใครยังไม่รู้
อ๋อชื่อปุ้มค่ะอึ้งแจ้งวัฒนะ
เอาให้รู้จัก
เป็น เซลล์แล้วกันอ่า
เฮ้ยทำไมคันนี้มันดูแปลกๆไป
แปลกที่ไหนอะ
โอ้โหว่าแล้ว
อ่า <laughs> มันต้อง rare item rare item
อ๋อว่าแล้วมาเปลี่ยนใหม่เป็น 95G อีกแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันหน่อยดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็
อ่าได้ ได้ได้ได้
ไปไงมาไงถึงแบบว่าขายดิบขายดีขนาดนี้ สวัสดีครับ ไม่ห้ามกันหน่อยอ่ะ
อ่า
ไม่ห้ามกันเลย
สวัสดี อันนี้คือเจ้าบ้าน
อ๋ออันนี้คือเจ้าบ้าน
เจ้าบ้าน
เดี๋ยว อะไรจะขนาดนี้วะเนี่ย
อะไรอ่ะ
นี่ของสะสมมีอะไรบ้างเนี่ย Bearbrick นะ
ออกแบบบิก
มีทั้งหมดกี่ตัวในบ้านเนี่ย
20 กว่าใช่ป่ะ
20 กว่า
อ่าอย่าขโมยนะ
ฮะไม่มีหรอกไม่มี
ด้อมๆมองๆ
ไม่มี
แต่จะขาย
จะขายใช่ไหม
120,000
ขายในคลิปนี้เลย
อ่า
120,000แล้วด้านหลังอีกอ่ะไอตัวนี้มันเหมือนไอรอนแมนป่ะ
ไอรอนแมน ใช่
ดอกไม้นี่ใครให้เนี่ย
ไม่บอก
<laughs> เห็นบอกว่าสะสมรองเท้าด้วย
ไม่ได้สระมันต้องของต้องมีเฉยโอ
ไม่ อ๋อ โอ้แต่ละอย่างกูจะปาดเหงื่อเอาไปดูรองเท้ากันหน่อยดีกว่าคุณปุ้มครับรองเท้าคุณกี่คู่ครับเนี่ยน่าจะ20
้ อะไรคะ
กว่าคู่
เกิน
โอเค เจอกู <laughs> ก่อนที่เราจะมีชื่อเสียงมาขนาดนี้
อืม
เราทำอาชีพอะไรมาก่อนก่อนที่จะเป็นเซลล์
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
อืม
เงินไหนใช้วะ
มีคนดูเออ
อ๋อ มีคนดูอยู่
อ่า
แล้วพอถึงตอนไหนถึงจะมาเป็นเซลล์
ก็เบื่อแล้ว ก็อยากออกมาทำมาหากินมั่ง
ตอนแรกนี่เป็นเซลล์ตั้งแต่ตอนอายุประมาณเท่าไหร่ตอนไหน
โอ้น่าจะ48
48ตอนนี้66
อืม
อยู่ดีกูว่าตอนคิดเลขไม่ออก
แล้วจะถามเลขทำไมไม่ต้องคิดแล้วเดี๋ยวเขาก็รู้อายุเดี๋ยวผ่านไปแล้วคำถามเนี้ย ตอนแรกอยู่อึ้งท่าพระ แล้วก็มาอึ้งแจ้งวัฒนะ
เคยขายได้มากสุดกี่คันเอาเดือนหนึ่งก่อน
เดือนเดียว109คัน
อะ
109คัน
อย่างน้อยต้องขายได้วันละ3คันนะ
ใช่บางวัน12คันวันเดียวเดือนเดียว
ขายใครอ่ะ
อ้าว FC สิจ้าโถเอ้ยจัดเลยลูก
แบบส่วนมากลูกค้าออกรถพร้อมป้ายแดงมือหนึ่งเนี่ยมันต้องเป็นล้อเลนโซ่
ใช่ แน่นอนยืนหนึ่ง
เพ ราะ
ของเขาดีมั้ง <laughs>
อ๋อ แล้วส่วนตัวเราอ่ะเราก็ใช้เลนโซ่มาเมื่อกี้เห็น
ใช่ส่วนตัวเราใช้เลนโซ่
ต้องบอกก่อนว่าเป้าหมายในการแต่งโชว์ของเราเนี่ยก็คือเป็นแนวทางให้กับลูกค้าถูกปะ
อ่า ใช่ใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าติดตลาดแล้วซิ่งต้องเป็นเจ๊ปุ้ม
อืม น่าจะประมาณนั้นนะ
อ๋อให้เจ๊ปุ้มขายรถให้หน่อยว่านิวอยากซื้อไหม
คุณคิดไงถึงมาหา แต่ว่าคุณอยากซิ่ง
ถ้าลูกค้าตอบคิดถึงอะ
อ๋อคิดถึงได้เลย
<laughs> แหมทุกวันนี้ก็ถามตอนคืนมีคนทักมาแบบโอ้โหไม่ได้หลับไม่ได้นอนตี 2ตี 3เงี้ยนะ
บางทีเราขายตัวเราเองอยู่แล้วลูกค้าจะเชื่อมั่นอยู่แล้วว่าซื้อกับเราได้ของดีเราจะขายตามโจทย์ที่ลูกค้าสั่งมาเลยเอาง่ายเราขายของดีล้อดียางดีทุกอย่างจบ
เห็นแบบว่าแต่งทั้งแปลงหน้าทั้งเบาะ
ใช่
พวงมาลัยแต่งล้อเลนโซ่ยางเลนโซ่โช้ค
ใช่
แล้วเราไปแต่งที่ไหน
แต่งที่กระมวลการยางค่ะ KM Racing แล้วก็มีทำเครื่องด้วยนะจากหน่วยเปอร์แมงสั่งเนี้ยทำได้หมดเลยแล้วแต่ลูกค้าอยากให้ไปที่ไหนเรามีบริการแล้วก็ส่งรถถึงบ้านฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายโดยการขับ
คือทุกวันนี้ป้ายแดงมือหนึ่งก็คือทำได้แบบนั้นหมดแล้ว
ใช่
ตอนนี้เพจมีคนติดตามกี่คน
ประมาณ130,000กว่า TikTok อยู่ที่150,000ตอนนี้
TikTok อยู่ที่150,000ฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ช่องทางติดตามนะคะก็ที่เบอร์เลยค่ะ 0814862751 TikTok นะคะชื่อเซลล์ปุ้มอีสุป้ายแดงเดี๋ยวให้นิวฝากลิงก์เอาไว้ในนี้แล้วก็เพจนะคะขายอีสุป้ายแดงโปรโมชั่นแรงตามใจใบปุ้มแล้วก็ถ้าจะมาหาจะมาเจอกันก็ที่อีสุอึ้งง่วนไตสาขาแจ้งวัฒนะค่ะ
นี่ครับสำหรับวันนี้นิวกับเจ๊ปุ้มก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันอีกทีคลิปหน้า กูจะไม่กลับมือเปล่าแน่นอนครับทุกคนกูจะต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปบ้าง ไปแล้วครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสวัสดีครับ